สวัสดีครับ เดี๋ยวทีมงานฟุตบอลสยามนะครับ จะพาไปพบกับโค้ชแบนธชตวันศรีปานนะครับตอนนี้ก็นั่งในตำแหน่งประธานเทคนิคของสโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับ กับกระแสข่าวที่มีออกมานะครับ ว่าโค้ชแบนเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่จะเป็นกุนซือทีม ยู ยี่สิบสาม ทีมชาติไทยเนี่ยโค้ชแบนมองเรื่องนี้ยังไงครับ
ก็ยังยังเป็นแค่ข่าวลืออยู่อะครับเพราะว่ามันก็มีการท้าบทามจริงไหมก็ท้าบทามแหละ
ครับ
แต่ว่า อ่า ก็ยังมีอะไรอะ ทางสมาคมเองก็ยังรู้แหละว่าเรามีสัญญาอยู่กับทางทรูแบงค็อกอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็โอกาสเป็นไปได้ไหมมันก็ก็ต้องมีการพูดคุยอะไรเงี้ย แต่ทีนี้อ่าทางทางผู้ใหญ่ก็บอกมาแล้วว่าเราเรายังอยู่ในตำแหน่งของผู้อำนวยการเทคนิคอยู่อะไรเงี้ยก็ก็ก็ต้องทำงานให้ให้ทางทรูแบงค็อกอยู่อะไรเงี้ยครับ ก็ส่วน บทบาทหน้าที่อื่นค่อยว่ากันทีหลัง เพราะว่าทางสมาคมเองก็อาจจะต้องการ คำแนะนำหรือ เป็นฝ่ายเทคนิคอะไรเงี้ยใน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 ส่วนของช่วงเวลาที่อาจจะมีการแข่งขัน หรือช่วงฝึกซ้อมที่เข้าแคมป์อะไรเงี้ย ในส่วนนั้นก็ก็ยังต้องต้องหารือกันอยู่อะไรเงี้ยครับ อืม
แต่สมมติว่าถ้าสมาคมสามารถคุยกับผู้ใหญ่ของทางทรูแบงค็อกได้เนี่ยนะครับโค้ชแบนเองก็พร้อมไปทำหน้าที่เพื่อชาติใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็ก็ก็ ในส่วนไหนที่สามารถช่วยได้อะไรเงี้ยก็ก็ยินดี <laughs> โอเค
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ